เออแล้วแต่เราจะเอาไป
จะสร้อยคอหรือว่าจะเป็น cross body ก็ได
ใช่
้
อ่ะให้เขาปิดนะคะ เพราะปิดไม่ลงอีกแล้วค่ะ เชิญค่ะ อืมเลยบอกอ่ะอย่างนั้นแม่ขายนะ ก็บอกได้ ขอสารภาพขายไปอีกแล้วค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดกรุให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นกรุของแบรนด์
ใช่
Ferragamo นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์นี้เนี่ยบอกก่อนว่าถ้าพูดย้อนกลับไปนะจริงก็เห็นมีใช้มาตั้งแต่แบบเราเด็กๆเลยแล้วเรา
เด็กๆเลยใช่
แล้วเราเองก็ได้ใช้ด้วยตอนที่เบบีเนี้ย
มีที่คาดผม
ที่คาดผม
ที่คาดผมเนี่ยจะเป็นโบแบบนี้ค่ะเยอะมากมีทุกสีบอกเลย
เออใช่เยอะมาก
รุ่นไหนสีไหนออกมาปุ๊บแม่อูซื้อหมด
ใช่
เพราะว่าจะมีช็อปอยู่ที่เมืองไทย แล้วถ้าเวลาไปเมืองนอกก็จะซื้อกลับมาด้วย Ferragamo เนี่ยจะเป็นแบรนด์น่าจะแบบเป็นแบรนด์ที่สองมั้งที่แม่อูใช้ แล้วก็จะมีรองเท้านี่รองเท้าแม่อูก็มีทุกสีเหมือนกัน ก็เป็นโบแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเน่ยเป็นช่วงที่ทำงาน full time เพราะฉะนั้นจะต้องแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึง ก็จะเลือกรองเท้าของ Ferragamo เพราะมันจะเรียบร้อย มีทุกสีเหมือนกัน แต่กระเป๋าเนี่ยของแม่อูจริงๆเนี่ยก็จะมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเคยมีเคยออกคลิปไปบ้างแล้วก็มีสองใบนี้ แล้วก็มาเพิ่มใบนี้อีกใบหนึ่ง อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรคะลูก ให้ให้เขาหาในเว็บนะคะ เพราะแม่จำชื่อไม่ได้ค่ะ
แต่ก่อนแม่ก็มีเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าก็คือหายไปแล้วเหมือนอีเดิมเหมือนอีรอบเดิมนะคะทุกคนนะคะนิสัยเดิมก็เลยมีเท่าที่มีอยู่นะคะ
เยอะเลยล่ะ อืมนิสัยเดิมค่ะ
ตอนนี้แล้วก็ไปซื้อเพิ่มมานะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าตอนนี้ราคาคือแบบว่าตกใจเลยอะเพราะว่าไปเปิดดูล่าสุดที่เขาขายของวินเทจก็คือแบบว่าแพงมากแม่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วแบบตอนนี้ซื้อมันก็ไม่ได้ราคาแรงขนาดนี้ปะ
ไม่เลยโอ้ยตอนที่สมัยตอนที่ซื้อนั่นนะไม่กี่หมื่นบาทเนี่ย แบบถูกทั้งสองใบเลยนะคะ ตอนที่ซื้อใหม่ๆอะนะอ่า
ตอนนี้ห้าหมื่นกว่าค่ะ
ใช่ใช่ราคาขึ้นมาเอางี้ดีกว่า
ราคามันแบบขึ้นเกือบเท่าตัว เพราะว่าด้วยความที่มัน
ใช่
rare item มากๆ แล้วมันก็วินเทจมากๆ
อือหือ อืม
ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แต่แอบบอกก่อนว่าอันนี้แอบไปเอาคืนมา
ใช่ ให้ให้เออลูกน้องไปแล้วก็ไปแอบขอเขาคืนมา
ใช
เพราะเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่ามันดีเกินไป
่ อันนี้นะคะเป็นรุ่น Gancini Handbag Silver Metal นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นอย่างที่บอกนะว่ามันเป็นแบบเหมือนอะไรแบบ metal เนาะ เป็นแบบว่าเหล็กอะ
ใช่ใช่ อ่า
เหล็ก metal จริงๆ
ให้ดูอีกรอบอ่า
ให้ดูอีกรอบ
ให้ดูอีกรอบนะคะ อืม
อุ้ย
อุ้ย
ซึ่งตอนนี้ก็คือไม่มีของใหม่แล้วนะคะทุกคนก็คือเป็นวินเทจทั้งหมดเนาะ
ใช่ ใช่
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหวาย
อ่า
คุณอูก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องมีนะคะหวายก็ต้องมี
ใช่ อ่า ถูกใช่
อันนี้เป็น silver hardware เนาะ อันนี้ silver ส่วนอันนี้เป็นสีทอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้ใบใหม่นะคะ
อ่า
อันนี้เป็น metal hardware เหมือนกันนะคะทุกคนเป็นแบบว่าเหล็กเหมือนกันนะ
ใช่
แต่อันนี้จะเป็นแบบ so black
อ่าใช่
เป็นแบบว่าทุกอย่างลมควัน
ใช่ ใช่ ก็มีน้ำหนักเหมือนกัน แต่ว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกอืม
ไม่ได้มีน้ำหนักเหมือนกันว่าคือมีน้ำหนักเลยอะเพราะว่าหนักเลยนะทุกคนแล้วก็แต่ว่ารู้สึกว่าของมันยังใหม่มากๆ
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ข้างใน
อืม
ข้างในก็คือเป็นแบบเป็นผ้า คือใช้ใช้สอยได้ง่าย ก็ถือว่าใช้ง่าย
ใช่ แล้วก็รุ่นนี้น่ะจะมีวัสดุอีกหลายแบบก็คือมีเป็นไม้
อืม
แล้วก็มีเป็นกำมะหยี่
หนัง
เออ เป็นหนังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่จะชอบเป็นแบบเนี้ย
อืม
พวกแข็งๆเงี้ยมากกว่า ก็เลยเนี่ย่
ใช
สะสมแค่สามใบ จริงๆน่ะแม่มีอีกอันนึงที่เป็นหนังตารางนะ มันจะเป็นแบบ เออ เส้นเล็กๆ เป็นหนังนะ แล้วมัน มันมา มาถักอะ มาถักรวมกัน เป็นสีน้ำตาล สีขาว สีเขียวอยู่ในใบเดียวกัน ขอสารภาพ ขายไปอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าหนังมันเริ่มจะเหนียวเหนียวอะ แม่ก็กลัวว่า พอเก็บไว้นานๆเนี่ย กว่าเราจะเอามาใช้อีกรอบ กลัวมันจะพัง อย่างน้อยๆก็ให้เปลี่ยนมือ คนที่เขาแบบว่าใช้บ่อยๆดีกว่า ก็เลยเอาใบนั้นอะไปขาย ก็เลยเหลืออยู่แค่สามใบ ส่วนสองใบนี้ก็คือลองไปถามน้องสะใภ้เขาเป็นคนชอบเก็บของที่เป็นแบบของวินเทจ กระเป๋าวินเทจ เขาก็เลยบอกว่าเขามีเนี่ยสองใบนี้ เอามาให้แม่ได้เอามาโชว์นะคะ แต่ที่เอามาโชว์เนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะ เท้าความถึงว่า Ferragamo เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นเนี่ยโบเนี่ยซะเป็นส่วนใหญ่
Signature
ทุกอย่างของเขานี่นะคือเป็นโบหมดเลย พวงกุญแจ นะคะที่คาดผมกิฟมีหมดเลยคือเป็นโบหมดเลย
ที่คาดผมกิฟต์
และที่คาดผมเนี่ยนะที่แม่ขายไปเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะตรงข้างในเนี่ยมันจะคาดด้วยหนัง แล้วพอ
มันลอก
จะเอามาให้เขาใช้มันเหนียวเหนียวลูกมันเหนียวเหนียวเขาก็จะบ่น
มันเหนียวอ่ะ กรอบมันจะกรอบ
เออมันเหมือนมันจะกรอบกรอบแล้วเขาก็จะบอกมีความรู้สึกว่าเขาปวดขมับนิดหน่อยเลยบอกอ่ะอย่างนั้นแม่ขายนะก็บอกได้ตอนนั้นนะมีประมาณเกือบยี่สิบกว่าอันน่ะแล้วเราเลยมีความรู้สึกว่าเอานะโละเลยทีเดียวขายไปพร้อมกันเลยกับรองเท้าด้วยเพราะเรามีความรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยพอเราเริ่มไม่ได้ทำงานแบบ full time แล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเรียบร้อยไปนิดนึงแต่ว่าเขายังขายดีอยู่เลยนะเรื่องรองเท้าเพราะว่าคนสูงอายุเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าไม่แน่นะในอนาคตแม่อาจจะกลับไปซื้ออย่างอย่างเดิมอีกนะเพราะว่ามันจะสูงแค่เนี้ยแล้วมันก็จะมีโบ น่ารัก
เป็นรองเท้าแบบบัลเล่ต์อะทรงบัลเล่ต์
ใช่ใช่ใช่ใส่แบบสุภาพอ่ะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีขายอยู่แต่ก็เดี๋ยวคงอีกสักระยะหนึ่งอะค่ะอาจจะกลับไปซื้อกลับมาใช้อีกแต่นอกนั้นเนี่ยที่มีอยู่นะโอ้โหทุกสีเนี่ยก็คือขายหมดเลยเพราะกลัวมันเหนียวเรื่องของเรื่องแล้วก็กลัวว่าใช้ใช้อยู่แล้วส้นหลุดเพราะแม่เคยมีไงประสบการณ์คือซื้อรองเท้านี่คือบทจะซื้อก็ซื้อซื้อซื้อแต่พอนานๆเอามาใช้อ่ะเชื่อไหมเดินเดินอยู่เอ๊ะอะไรวะมันอะไรวะดำๆอยู่ที่พื้นตามเรามาตลอดทางสรุปอะไรรู้ไหมคะส้นรองเท้าค่ะมันลุ่ยหลุดตามตามแม่เลยอ่ะไปไปมามานะต้องดึงส้นด้วยพวกนั้นอ่ะออกออกหมดเลยแล้วก็ไปหาซื้อรองเท้าเอาข้างหน้าก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ละก็เลยเอาไปขายพอไปขายเสร็จปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าเออวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเราอยากมีอีกอยากใช้อีกก็ค่อยกลับไปซื้อมาอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมือไปอ่าแต่ที่สองอันนี้ลูกบอกรุ่นไปยังเอ่ย
ไปดู อืม อันนี้นะคะรุ่นนี้นะคะก็คือรุ่น Vera นะคะชื่อ Vera
อืมเนี่ยค่ะ มันจะมีโบ
เป็นเวลา bow shoulder bag เนี่ยเขาเรียกเลยว่าเป็น
อืม
bow
อ่า
bow shoulder bag แต่รุ่นนี้เรายังหาชื่อรุ่นไม่ได้ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าใครทราบชื่อรุ่นก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะ
แต่ก่อนเนี่ยแม่มีนะคะ รุ่นนี้นะแต่แม่แต่แม่มีแบบไม่มีฝา
น่ารักมากเลยรุ่นเนี้ย
แม่จะมีทั้งสีแดง สีดำ สีน้ำเงิน แต่แม่เรียกว่าตะกร้าดอกไม้ เหมือนกับว่ามันจะเป็นทรงคล้ายๆ
เฮ้ยจำได้
ตะกร้าดอกไม้อ่าใช่
กลม
เพราะแม่ไม่มีแบบของแม่เนี่ยที่มีอ่ะแม่มีแบบไม่มีฝา
ๆ ไม่มีฝา
ใช่ แล้วแม่ก็ใช้ใช้วิธีเรียกของตัวเองว่าว่ารุ่นตะกร้าดอกไม้เนี่ยค่ะ อ่า แล้วโบของเขาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเขาเลยว่าเขาใช้ material แบบเนี้ยเป็นคล้ายๆผ้าแคนวาสนะลูกนะ
เออใช่ ที่คาดผมก็เป็นแบบเนี้ย
เออ ที่คาดผมก็เป็นพวงกุญแจก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเขาจะเป็น
กิฟ
กิฟเออ
ตัวโบกิฟที่แบบว่าแบบแค่เสียบแล้วแกรกอะแล้วก็ก็เป็นเหมือนกันเออ
ได้ได้ ใช่ ใช่ ใช่นี่เป็นอย่างนี้เลยค่ะใช้ผ้าแบบนี้เลยและทุกวันนี้ที่ยังมีขายอยู่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอ่าเขาจะไม่ค่อยทิ้งความเป็น
อืม Ferragamo
Ferragamo ของเขาไปเลยอ่ะ
มันคือ signature อะเพราะว่าอย่างอย่างกิฟที่เราบอกก็คือแบบมันก็ยังเป็นแบบรุ่นโบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือ signature ของเขาก็คือแบบว่าเห็นก็คือ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
notice เลยว่านี่คือแบบเออยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวโบก็คือตัวกิฟอะตอนเด็กๆก็เคยได้ใช้
อ่า
เพราะว่าสมัยก่อนอะมันฮิตกันมากเลยนะ
ใช่ รวบครึ่งรวบครึ่ง
รวบเครื่องปุ๊บแล้วก็กระปัดกระแรก
พอโตเป็นสาวแล้วเขาก็บอกเขาไม่เอาแล้วแม่ก็เลยให้หลานๆไปก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบต้องอยู่บ้านใช่ไหมคะก็อาจจะเจอพวกเราสองคนเนี่ยมาเปิดกรุเปิดอะไรก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะก็จะหากรุที่แม่มีอยู่เนี่ยมาเปิดนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเปิดกรุของแม่อ่ะให้เขาปิดนะคะเพราะปิดไม่ลงอีกแล้วค่ะเชิญค่ะอืม
ก็นี่นะคะสำหรับเอ่อยี่ห้อนี้นะคะยี่ห้อ Ferragamo นะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ส่วนใหญ่เป็นวินเทจซะส่วนใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วสำหรับยี่ห้อนี้นะคะแต่ยังมีอยู่เนาะยังมีขายอยู่ลองไปหาดูกันได้นะคะ
ใช่ ที่แม่มีอยู่ใช่ ใช่ อ่า มีมี
ส่วนพวกนี้ก็คือจะเป็นวินเทจกันไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ราคาอาจจะค่อนข้างสูงหน่อย แต่ถ้าใจรักก็
ใช่ จัดค่ะ
จัดเถอะค่ะ
เพราะว่ามีร้านที่ขายที่แม่เคยแปะแปะไว้อะนะคะเอ่อเป็นร้านวินเทจนะคะ
ร้านนี้ก็ได้ค่ะ
ใช
ที่เราดูกันอยู่ก็คือร้าน
่ อ่า
Treasure Box
นั่นแหละร้านประจำของแม่
ร้าน The Treasure Box สอง นะคะ
ใช่
เดี๋ยวยังไงทิ้งไว้ที่
ใช่
description box ข้างล่างให้อีกรอบนะคะ
นั่นแหละที่แม่เคยเคยทิ้งไว้เหมือนกันเดี๋ยวคราวนี้ทิ้งให้อีกนะคะแล้วตอนเนี้ยเขามีเป็นแบบไม้แม่ก็อืมเอาดีไม่เอาดีเออสองจิตสองใจแต่เนี่ยเขาก็บอกว่ามันอาจจะหนักไปสำหรับแม่นะยั้งใจไว้ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเอาค่ะ
เนาะ สองจิตสองใจ เพราะมันหนักอยู่นะทุกคน มันมีน้ำหนักก็คือถ้าใส่ของไปเราก็คือแบบมันหนักมากแล้วยิ่งรุ่นเหล็กก็คือมีน้ำหนักอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อืมใช่ buckle ของเขาที่ไม่ค่อยเปลี่ยนนะลูกก็คือโบ
กลมกับโบ
กับไอเนี่ยค่ะไอเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเป็นกลมๆเนี่ยเนี่ยเขาไม่ค่อยเปลี่ยนตรงเนี้ยเขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่อะนะคะอ่า
กลมกลม ใช่
เพราะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ของวินเทจก็ไปเอาจากร้านนี้แต่ถ้าอยากได้ของใหม่ช็อปเขาก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ที่เมืองไทยนี่รู้สึกช็อปแต่ก่อนเนี่ยจะอยู่เอ็มโพเรียมก็มีนะมีมีมีเขารู้สึกว่าเขาจะย้ายร้านไปอยู่ทางด้าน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 ข้างเออยังอ่ะเดี๋ยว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 ไปดูก่อนนะคะลูกไม่แน่ใจ
ใช่ ก็ไปดูที่ช็อปก็ยังมีอยู่ถูก ทุกคนแต่ว่า ข้างไหน โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็นั่งถ่ายคลิปไปนะคะ อยู่ๆนะก็ไปค้นกรุมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอนะคะของ
ค่ะ
เก่าเก็บที่แบบเมื่อกี้เรา mention ไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ
ที่ อืม พูดถึงใช่ใช่
ว่ามีทั้งกิฟต์มีทั้งที่คาดผมนะคะ
อ่า
และอีกอันนึงเป็นกระเป๋าเหมือน belt bag นะคะ ซึ่งแบบน่ารักมากๆ
แม่มีหมดทุกอย่าง
จริงมีมีหมดทุกอย่างแต่ก็คือแบบว่า
ขายหมด
ขายหมด นี่ที่คาดผมที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ
ที่คาดผม ได้
นี่
แม่มีทุกสีเกือบประมาณเกือบยี่สิบอันได้อะค่ะ
ก็คือคาดออกมาก็จะน่ารักประมาณนี้ทุกคน
อ่า มันน่ารักแต่
แต่ของมีอ่ะโบหลุด
ใช่บางอันโบหลุด
แล้วพยายาม จะติดกาวตาช้าง
มันไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่อยู่ก็เลยแบบอ่าแม่ก็เลยแบบอ่าอ่าไม่เป็นไรยอมแพ้
ใช่ ก็หลายอันน่ะที่มันกำลังเริ่มไปอ่ะเพราะว่ามันตรงเนี้ยข้างข้างข้างใต้เนี่ยค่ะมาขอยืมนะจ๊ะที่รักเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยค่ะมันก็จะมีอ่าเนี่ยเนี่ยเริ่มร่อนเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแต่เนี่ย
อ่า เริ่มร่อน
น้องเขาคงเก็บไว้ไว้ดีแต่ของแม่นี่หลุดหลุดร่อนหมดเหมือนกันก็เลยแบบว่าตัดใจไปเลยแล้วกันโละขายไปอันเท่าไหร่รู้ไหมขายไปอันละพันเองนะเนี่ย
ของยังเก็บดีอ่ะ ไม่ได้ใช้ ใช่ เออ
พอนึกถึงแล้วก็เออก็เสียดายแต่ก็เก็บไว้เขาก็ไม่ใช้อีกอ่ะอ่ะ
ใช่ ใช่อ่ะแล้วพอมาถึงนะคะก็
อืม อ่ะ
มีที่เมื่อกี้เรา mention ถึงนะคะ นี่ยังมีกล่องอยู่เลยทุกคน
อ่า ใช่เนี่ยเขาเก็บไว้อย่างดี
อันนี้ซื้อที่สิงคโปร์นะ
อ่า
นี่ยังมีเขียนอยู่เลย ก็คือ
กิ๊บกิ๊บติดผม
กิฟติดผมทุกคน
เน่เน่ แม่อูมีหมดมีเหมือนกันพี่น้องจะซื้อตามกันอืม
น่ารักมากอย่างที่บอกใช่ นี่ข้างหลังเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบว่า
ใช่ เมื่อเร็วๆเนี้ยที่แม่ไปเมืองนอกเนี่ยตาม outlet อะไรเนี่ยแม่ยังเห็นอยู่เลยนะไอ้กิ๊บพวกเนี้ยยังมีขายอยู่นะแล้วก็ที่คาดผมก็ยังมีขายเพราะว่าแม่มีความรู้สึกว่าเขาก็คงยังผลิตอยู่เรื่อยๆเพราะมันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น signature ของเขาอะนะคะแม่คิด่ว่าอ่าบางอันเนี่ยแม่ก็ซื้อที่เมืองไทยที่ช็อปเมืองไทยคิดว่าที่ช็อปเมืองไทยยังมีอยู่ค่ะ
ใช อันนี้น่ารักมากนะทุกคนนี่ยังมีกล่องอยู่เลยเนี่ย
ใช่ อ่า
เราเสียใจมากเพราะว่า โอ๊ยน่ารักมากทุกคน
ใช่แม่มีสีแดงแล้วก็สีนี้ใช่
มันเป็น belt bag คือ
น่ารักมาก
มันเป็นแบบว่าคาดเอวนะ
สร้อยคอก็ได้
เออ
เออแล้วแต่เราจะเอาไป
จะสร้อยคอหรือว่าจะเป็น cross body ก็ได้
ใช่ใช่
เออแต่อันนี้คือน่ารักมากทุกคนมันปุ๊กปิ๊กมาก
ใช่ใช่
ก็คืออ่ะอยากคาดให้ดูจังเลยอ่ะ
อืมอ่ะลองทำสิคะอ่า
เนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบนี้แบบใส่กับเชิ้ตขาวใช่ไหมแล้วก็แบบว่าคาดสิ่งนี้นะ
อ่า
โอ้ยเท่มากแต่ว่า
คุณอุ
ไม่มีอีกแล้วค่ะแล้วเนี่ย
ไม่มีค่ะเอาไปแล้ว
ของนะยังเก็บไว้แบบ ใหม่มาก เพราะไม่ได้ใช้เลย
ใช่ ใช่ใช่แต่อย่าดูข้างในนะ
จริงข้างในก็คือดูออกเลยว่า
เออเพราะไอ้ความที่แกก็ไม่ได้ใช้เลยเหมือนกันก็เริ่มจะมีอาการ
แต่ก็ใหม่นะแต่ข้างในก็คือยังเหนียวเหนียว
นิดหน่อย เออหน่อยเนี่ยนิดหน่อยเพราะว่าแกดันไม่ได้เอาราคาออกเนี่ยมันก็เลยก็ไม่บอกว่าอย่าไปแกะมันเลยเดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวหนังมันหลุดมาด้วยอย่าไปยุ่งกับมันไม่เคยใช้เลยค่ะแกซื้อมาไม่เคยใช้อืม
อย่าไปยุ่งกับมัน คือยัง เนี่ยทองยังแบบใหม่มากๆอ่ะ
อืมนี่ไงแม่ถึงบอกบอกว่ากระเป๋านะคะรุ่นสมัยก่อนเนี่ยแบรนด์อื่นๆด้วยเหมือนกันเนี่ยดูสิไม่ใช่เฉพาะชาแนลนะเนี่ยพวก Ferragamo อะไรพวกนี้ก็มีความเป็นทองอล่ามมากๆอ่ะ
อืม
และแม่เนี่ยวันนี้ก็ลืมไปว่ามัวแต่เอาแต่กระเป๋ามาจริงๆแล้วเนี่ยแม่มีพวก costume ด้วยของ Ferragamo เป็นต่างหู
เออ ใช่
ทองก็อล่ามมาก
Costume Jewelry
ใช่ costume jewelry แบบทองก็อล่ามเหมือนกันตัวเข็มกลัดเขาก็มีขายแต่ก่อนที่เขามีอะไรมาก็ซื้อหมดที่เหลืออยู่ก็เนี่ยมีประมาณนี้ค่ะแล้วก็ของน้องสาวเขาก็จะมีประมาณหนึ่ง่ตามนี้แหละค่ะมีกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บมาให้
ใช ใช่ก็
ดูกัน
โชคดีมากเลยที่อยู่ๆเมื่อกี้นะก็คือแบบว่าของคัดกลางคันนะคะ
อืม
แล้ววิ่งไปหยิบมาให้ เพราะว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ก็เนี่ยค่ะ เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
จะได้เห็นของจริงว่ามันเป็นแบบนี้เพราะบางทีพูดแล้วมันไม่เข้าใจอะเนาะอืมไม่เห็นภาพ
ใช่ ว่ามันเป็นแบบไหนคือ เออไม่เห็นภาพอะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับกลุ่ม Ferragamo นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย